โอเคซุปเปอร์ฮีโร่ปั่นจักรยานปั่นมา เก่งค่ะจุนโตเก่งมากค่ะ
นาง
ปั่นเลย
นาง
ปั่นเลย
เด็ก
เออ ดีๆตาจุนโตก็เขียนดีๆเออเห็นไป เออไปให้ค่อยไป ค่อยเลี้ยวตาเบาๆโอเค <laughs> ซุปเปอร์ฮีโร่ อ่าค่อยๆค่อยๆไปเข็นไปเก่งมาก อ่าไป ตาก็มองทางสิลูก <laughs> ระวังล้มช้าๆ <laughs> น้องเหนื่อยแล้วลูกน้องไม่เข็นละจุนจุนก็ปั่นเองเลย เท้าปั่นมา ปั่นเลยปั่นปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย <laughs> ก็ปั่นไงไม่เอาเท้าปั่นมันจะเป็นสักทีละเออ นั่นไง ไปเออ ไปปั่นไป ไปปั่นไป
ไหน
เรียกชิ
เราต้องกิน
<laughs> ฮะ
น้องอยู่ไหน
<laughs> มาแต่ไหน
น้องอยู่นี่เหรอ
<laughs> นี่เหรอ น้อง
น้องอยู่นี่
น้องไปไหนมาถามน้องดิ
น้องอยู่นี่เหรอ
น้องเจตาไปไหนมา
ตุ้งกุ้งเหรอ
<laughs> ยังไง
นักกีด้วยนะ
เออ น้องมีปีกบินได้
ตักตักกีดัง
อืม
ตักตักกีดังเหรอ
ปั่นเองเลย
อาหาร
<laughs> ยุงเหรอ ตายไหม เออคือรถปลาปลานั่นแหละ ตา มันมือดำมา ดูมือนายที่ดำไหม ดูมือดำไหม
ดูดูดัง
เออ
เจ๊จ๊
อืม
ดูดูดัง
มือดำไหมลูก ดำก็อย่าไปจับมันชี ไปล้างมือไป
ดูดัง ดูแดง
มือดำนั่นแหละ
อุ้ยจีจักรยังจีตังได้
<laughs> ให้น้องขี่ก่อนน้องขี่ได้ไหมเอาเอาลองตาลองปั่นดูดิ ไปดูทางด้วยเลี้ยวไปทางหน้านน แอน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 เลี้ยวดีๆสิ ดูทาง เออเดี๋ยวมันชน อ่ะเดี๋ยวน้องขี่แป๊บนึงน้องขี่แป๊บนึง อ่ะตาปั่นมาให้น้องขี่แป๊บนึง เอาจุนจุนไปขี่คันเล็กก่อนรอก่อน เออ อ่าจุนจุนขี่คันเล็กมาขี่มาหาน้องขี่มาแอนแอน อ้าวก็ถอยออกจากน้องก่อนลูกมันจะชน เออไปไปเลย แอนแอนแอน ไปตาปั่นไป ตาปั่นไปไม่ถึงไหน แอนแอนแซงเลยจุนโตแซงเลยแอน โตแซงแอน ตามองทาง บอกน้องมองทางลูก เจตาดูทางด้วยดูทางด้วย แอนแอนแอนสองคันมาแล้วแอนรถแรงครับรถแรงแอน โอเคถึงแล้วเหรอเก่งมากค่ะ ไม่ไปไม่ถึงไหนเลย
แล้ว
อ่าลงแล้ว
แล้ว
ซื้อขนมไหน ถึงแล้วไหน เออซื้อขนมเยอะแยะเลยเหรอ <laughs> อร่อยไหม อ้ำอร่อยเอาไปเก็บเลยของเล่น อืม ของเล่นอยู่ไหน <laughs>
ไม่ได้จ้า
เบาๆตาเจ็บไหมนะ
อุ้ย อุ้ย
อืม ทำแรงไง เจ็บไหมดูดิดูปากดิ
เจ็บไหม
ไหน
จ้า เจ็บไหน
<laughs> ไม่เจ็บหรอกแค่นี้ คนเก่ง
เจ็บไหน
แอนรถแรงมาแล้ว <laughs> นู่นตามตูดน้องไปหนู
โอเคตรงแล
ถึง้แล้วเหรอคะถึงไหนคะ
ว ตรงแล้วขนม
ไปถึงไหน ซื้อขนม ไปซื้อขนมให้น้องด้วยนะ ซื้อขนมมาให้น้องด้วยนะ
ขนม
ซื้อขนมอยู่ไหน ฮะ
โอ้ยจ้ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ อ่าคันใหญ่ปั่นไปแอน อ่า แอนแอนแอน แอนแอนแอน ไหลแล้วแอน แอน มันจะตกดูซุปเปอร์ฮีโร่ขึ้นไปบนอันเนี้ย มันจะตกตายคอหัก ไม่ต้องหาไม้เรียวแล้ว
เอามาไม่ต้องก่อนนะ เดี๋ยวกัน ไอ้ด้า ว้า
ใจ ไปไหนมา เอาตูนเลยแล้วนะ กระจึง ใจ ไหม ใจ ใจ สนุกใหญ่เลย อืม เอาพักเหนื่อยก่อนซุปเปอร์ฮีโร่เหนื่อยแล้ว ลุกขึ้นมา ใจ มันเหนื่อยพักเหนื่อยก่อนค่ะ ใจซุปเปอร์ฮีโร่มาอีกแล้ว เหนื่อย <laughs> นอนเลยอะ เล่นเหนื่อย ร้อนไง
หนูกินตัวได้เลย
เออ มันร้อนไง เอาพักเหนื่อยก่อน อ่า เห็นไหม แม่บอกว่าให้พักเหนื่อยก่อน อ่ะ bye bye ก่อนตะ bye bye
ไปดู
อ่ะให้ดูอ่ะสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
ได้จับดิจ้า
อาเจตาสวัสดีครับก่อน
ได้จับดิจ้า
เออ เก่งมากค่ะ bye bye ด้วย bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะ
ได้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 แล้ว
<laughs>
ได้จับกู
วาย